คาถาชินบัญชร สำหรับผู้ฝึกใหม่ สี่จุดหนึ่งสองจุดสองศูนย์ ภาษิตของพระภิกษุณีสมัยพุทธกาล จำนวน เจ็ดสิบสี่ รูป ลำดับที่ หกสิบสามถึงหกสิบสี่ ส่วนขยายความรู้คาถาชินบัญชร หกสิบสาม พระกีสาโคตมีเถรี เอตทัคคะผู้ทรงจีวรเศร้าหมอง พระกีสาโคตมีเถรีได้สนทนากับยักขินีและพระปตาจาราเถรีว่า พระมุนีกล่าวสรรเสริญความเป็นผู้มีกัลยาณมิตรไว้เฉพาะชาวโลกว่า ผู้คบกัลยาณมิตรถึงแม้จะเป็นคนพาลก็พึงเป็นบัณฑิตได้บ้าง สัตบุรุษเป็นคนที่ควรคบ ผู้คบสัตบุรุษปัญญาย่อมเจริญ พึงพ้นจากทุกข์ทั้งมวลได้ และพึงรู้แจ้งอริยสัจสี่ คือทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ การดับทุกข์ อริยมรรคมีองค์แปด ยักขินีกล่าวว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นสารถีผู้ทรงฝึกคนที่ควรฝึกตรัสว่าความเป็นหญิงเป็นทุกข์ เพราะแม้มีสามีร่วมกันก็เป็นทุกข์ หญิงบางพวกคลอดครั้งเดียวอดกลั้นความทุกข์ที่เกิดจากการคลอดบุตรไม่ไหว บางพวกมีร่างกายอ่อนแอทนความลำบากไม่ได้ กินยาพิษเสียก็มี เด็กอยู่ในครรภ์และมารดาผู้มีครรภ์ย่อมประสบความย่อยยับทั้งสองคนก็มี พระปตาจาราเถรีกล่าวกับพระกีสาโคตมีเถรีว่า เมื่อเรามีครรภ์แก่ใกล้คลอด เดินทางไปยังเรือนของตน แต่ยังไม่ทันถึงก็คลอดบุตรระหว่างทาง สามีตายถูกงูกัดระหว่างเดินทางไปเก็บฟืนมาต้มน้ำทำคลอดให้เรา บุตรทั้งสองก็ตายในขณะที่ข้ามแม่น้ำไปยังบ้านของเรา เดินเกือบถึงบ้านแล้ว มารดาบิดาและพี่ชายของเราถูกเผาอยู่บนเชิงตะกอนเดียวกัน พระกีสาโคตมีเถรีกล่าวว่า เรากำพร้าเหลือตัวคนเดียว ทุกข์หาประมาณไม่ได้ ก็เพราะน้ำตาของเจ้าไหลตลอดมาหลายพันชาติ เราเห็นเจ้าและเนื้อบุตรของเจ้าถูกสุนัขกัดกินที่ท่ามกลางป่าช้า เราพร้อมกับสามีมีตระกูลชิบหายแล้ว ถูกชนทั้งปวงติเตียนได้แต่ได้บรรลุอมตะธรรม อริยมรรคมีองค์แปดเป็นข้อปฏิบัติให้ถึงอมตะธรรม เราได้เจริญแล้ว แม้นิพพานเราก็ทำให้แจ้งแล้ว เราได้พบกระจกคือธรรมะแล้ว ตัดลูกศรเสียได้ ปลงภาระได้แล้ว การกระทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้ว กีสาโคตมีเถรี ผู้มีจิตหลุดพ้นดีแล้ว หกสิบสี่ พระอุบลวรรณาเถรี เป็นเอตทัคคะฝ่ายผู้มีฤทธิ์ เป็นภิกษุณีอัครสาวิกาเบื้องซ้ายของพระโคตมะพุทธเจ้า พระอุบลวรรณาเถรีอาศัยภาษิตของโยมมารดาของพระคังคาติลิยเถระกล่าวไว้ว่าเราสองคนคือมารดาและธิดามีสามีร่วมกัน เรานั้นได้มีความสลดใจขนพองสยองเกล้าอย่างไม่เคยมี น่าติเตียนนัก กามทั้งหลายไม่สะอาด มีกลิ่นเหม็น มีหนามมาก ที่เราสองคนคือมารดาและธิดาเป็นภรรยาร่วมกัน เรานั้นเห็นโทษในกามทั้งหลาย เห็นการออกจากกามโดยความปลอดโปร่ง จึงออกจากเรือนมาบวชเป็นบรรพชิตในกรุงราชคฤห์ พระอุบลวรรณาเถรีกล่าวว่า เราระลึกชาติก่อนได้ ทิพพจักขุเจโตปริยญาณและโสตธาตุ เราชำระให้หมดจดแล้ว แม้ฤทธิ์เราทำให้แจ้งแล้ว เราบรรลุความสิ้นอาสวะแล้ว ทำอภิญญาหกให้แจ้งแล้ว ได้ทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว เราเนรมิตรถเทียมด้วยม้าสี่ตัว ด้วยฤทธิ์มาถวายอภิวาทพระยุคลบาทของพ ระพุทธเจ้า ผู้เป็นที่พึ่งของโลก ทรงพระสิริและแล้วยืนอยู่ณที่สมควร มารเห็นพระเถรีนั่งอยู่ที่พักกลางวันได้กล่าวภาษิตว่า ท่านเข้าไปใกล้ต้นไม้ที่มีดอกบานสะพรั่งถึงยอด ยืนอยู่แต่ผู้เดียวที่โคนต้นไม้ และแม้เพื่อนไรๆของท่านก็ไม่มี ท่านไม่กล้าความสามหาวของพวกนักเลงเจ้าชู้หรือ พระอุบลวรรณาเถรีกล่าวว่า ต่อให้นักเลงเจ้าชู้ตั้งแสนคน เช่นนี้ห้อมล้อมแม้เพียงขนของเราก็ไม่พึงหวั่นไหว ไม่สะเทือน มารท่านผู้เดียวจะทำอะไรเราได้ เรานั้นหายตัวก็ได้ เข้าท้องท่านก็ได้ เดินยืนอยู่ระหว่างคิ้วของท่านก็ได้ เรายืนอยู่ท่ามอยู่ท่านก็มองไม่เห็น เรามีจิตเชี่ยวชาญอบรมอิทธิบาทดีแล้ว เราทำอภิญญาหกให้แจ้งแล้ว ได้ทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว กามทั้งหลายเปรียบด้วยหอกและหลาว เป็นเขียงรองสับขันทั้งหลาย บัดนี้เราไม่มีความยินดีในกาม ที่ท่านพูดถึงกำจัดความเพลิดเพลินในกามทั้งปวงได้แล้ว ทำลายกองแห่งความมืดได้แล้ว มารผู้ชั่วช้าเร็วทราม ท่านจงรู้อย่างนี้ว่า ท่านถูกเรากำจัดแล้ว สวัสดีค่ะ